I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice.
สำหรับใครที่กำลังมองหา ไอ ดีเกม RoV คุ้มๆ skin rare สวยๆ ผมแนะนำเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด และเพจนี้ยังมีผู้ติดตามมากถึง สองแสน คน สนใจติดต่อทางเพจได้เลยครับ ขั้นเทพเว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมมือถือหรือว่าเกม พี ซี อีกทั้งยังมีเกม RoV ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆที่สุดในประเทศไทย สามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ ดับเบิลยู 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 khanthep dot in dot th สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับฮีโร่ Sephera นะครับสำหรับตัวของ Sephera เนี่ยก็เล่นได้ตั้งแต่ rank Con ถึง rank Supreme เลยนะครับ แต่ถ้าเกิด rank Supreme ขึ้นไปเนี่ย อันนี้จะต้องดูตาม draft นะครับผม ถ้าเกิดเจอลิเลียอะไรแบบเนี้ยจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ Sephera ไม่ค่อยชอบตัว poke นะครับ พวกลิเลีย พวก Iggy นะครับ แต่ถ้าเกิดเจอพวกทูเลน พวกอิกนิสอะไรพวกเนี้ย พวกตัวที่ damage แบบไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับ ต้องมาจ่าย damage ใกล้ๆ อะไรพวกเนี้ย คือตัวเราเนี่ยจะสู้ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเนี่ยหยิบพวกตัวแท้งมาเยอะหรือว่าพวกตัว fighter มาเยอะอย่างเช่นแบบอ่า fighter ป่าอะไรพวกนี้นะครับ หรือว่ามีแท้งเยอะๆสามารถหยิบ Sephera มาเล่นได้เลยนะครับผม ก็ถ้าเกิด rank Supreme ขึ้นไปก็จะต้องเลือกเกมเล่นหน่อยเนาะแต่ถ้าเกิด rank Con ผมว่ามันมันเล่นได้แทบจะทุกเกมนะครับ พิกซี่เข้าไปเวทในป่าแล้วทุกคนตอนแรกผมก็ว่าหายไปไหนนะ โอเคเดี๋ยวเรารีบเคลียร์ตรงกลางก่อนเลย Sephera นะครับผมทุกครั้งที่ skill หนึ่งแล้วเนี่ย มันจะได้โบนัสความเสียหายเวทนะ เป็นการโจมตีธรรมดานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องกดกดหนึ่งแล้วก็ตีกดหนึ่งแล้วก็ตีนะครับผม และ passive เนี่ยทุกครั้งที่เรากด skill นะครับผม มันจะทำ damage เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะ มันก็เลยเก่งกับพวกตัวแท้งนะครับ กดหนึ่งกดสองกดสามเนี่ยคืออ่าทำ damage เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดหมดนะครับกีล่าเหมือนจะจบเลนบนนะครับผม ชิ้นอ่าชิ้นต่อจากบูทเนี่ยที่ผมจะออกเนี่ยก็จะเป็น Agony นะ เพราะว่า Sephera มันเป็นตัวที่ spam skill เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับผม เล่น Agony ก็จะโหดมากครับ Sephera ไม่ค่อยเหมาะกับการออก Boomstick เท่าไหร่นะ ไม่เหมาะเลยดีกว่านะครับอ่าพยายามกดดันนะครับผมเราเราเจอตัวพวกนี้เนาะคือเขาไม่ได้ poke เราง่าย เราก็กดดันแบบแบบนี้ได้นะครับโซโล่ไม่น่าจะรอดแล้วนะครับผม <laughs> เหมือนซานนี่จะเล่นต่อนะ หนึ่งแล้วตีครับ สองไปครับ stun กดหนึ่งไป ไม่แน่ใจว่าตายหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดเขากดสองเขาก็จะรอดนะครับ skill สองน่าจะ cooldown มาแล้ว เรากลับมารับเลนกลางต่อครับ เดี๋ยวเราลงไปเล่นเลนล่างได้นะ เพราะว่าเราเห็นแล้วว่าฟอร์เรนเนี่ยเขาใช้ ulti ไปแล้วนะ ฟอร์เรนก็เป็นตัวที่เราสู้ได้นะครับผม เราไม่ได้เสียเปรียบอะไรนะครับ ถ้าเกิดเขาใช้ ulti ไปแล้วนะ รอครับ เดินเข้าไปครับ กดสองครับ เข้าไป stun stun ไม่ได้ไม่เป็นไรครับ ตายแล้วครับผม เดี๋ยวเราใช้บริการ warp กลับกลางเลยนะครับ จะได้กลับไวๆหน่อย ไปรับ creep เลนกลางได้ทันครับ แต่ถ้าเกิดมูราดเคลียร์ตรงนี้แล้ว ผมก็น่าจะกลับไปไม่ทันนะ ถ้าเกิดมูราดรอก็จะดีนิดนึง เราจะมีตังค์นะ กดสองบีบเล่นได้นะ ได้เลือดมาพอสมควรเลยครับผม โอคีล่ามา น่าจะยังไม่ต้อง ulti นะ น่าจะสู้ได้ ไม่ถึงต้องบอกว่า damage เขาน่าจะยัง burst เราไม่ตาย ulti ของตัว Sephera เนี่ยใช้หลบการโจมตีต่างๆได้นะครับตอนกด ulti Sephera จะไม่โดน damage เลยนะครับผม ค่อยๆไขไปเรื่อยๆนะ ตัวนี้มันไขโหด กดหนึ่งตี กดหนึ่งแล้วก็ตี <laughs> โซโล่นี่น่าจะไม่ชอบเราเลยอะ เราบีบเล่นเอลสูครับ เพื่อนเราบวกข้างนอกเลนเนาะ จริงๆอะถ้าเกิดมันมี wave creep แบบมันควรจะต้องเคลียร์ creep ก่อนนะ แบบนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูก
skill ตีแล้วถอย ต้องถอยยาวเลยทุกคนมันไม่น่าจะการได้ป้อมบน เดี๋ยวผมกลับเลนกลางเลยแล้วกันนะ ไปเอาเลือดหลังป้อมด้วยครับ เพราะว่าผมต้องการเล่นต่อ ลากบูให้เพื่อนด้วยก่อน ก่อนที่จะไปเก็บเลือดนะ เราเราเดินผ่านบูก็ลากบูไป เพราะว่าเลนบนอ่ะ มันมันเพิ่งได้ป้อมมา เขามีโอกาสที่จะเข้ามาเวทป่าเขา โอ้โหตาเน็ตผมนี่แซบจัด เข้าไปบวกเขายันในป้อมเลยนะ <laughs> เฮ้ย กด ulti นะ ulti เราทำ damage ด้วยนะครับผม ulti เนี่ยทำ damage แล้วก็ heal เลือดนะครับ ผม warp เลยแล้วกัน
Species and distance cannot hinder its transmission.
รอ skill ครับ วนรอ เรียบร้อยฟิก สวย เดี๋ยวเราเคลียร์ wave เลนนี้แล้วเดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนนะเลือดเราไม่มี แย่ได้นะคีล่า
Resonance strings.
เฮ้ยมีเอลสูด้วย
Endless echoes. Resonance strings.
ป่วนป่วนป่วนไปเรื่อยๆ
The galaxy flows because of you.
โอเค
Resonance strings.
น่าเสียดายครับเขาตีหนีไปได้นะ
Endless echoes.
ผมจะเล่นเป็นอาโกนี่แล้วก็เล่นเป็นดาบอโพคาลิปเลยนะครับผม
Resonance strings.
อาอโพคาลิปเนี่ยเอามา combo กับ skill หนึ่งนะ
Flowers are the only living things on my planet.
ครับให้มันแบบแรงๆ นะ อ่าคือมันไม่ทับกันนะครับผม
It may seem lonely in the vast universe,
สำหรับ skill หนึ่งกับอโพคาลิปนะ skill หนึ่งที่ตีเป็น
but
damage เวทอะ
haven't I found those who appreciate them through music?
ไม่ทับกับอโพคาลิป สามารถออกได้ แต่ถ้าเป็นอโพคาลิปกับ
Thank you all for loving my music.
item ป่า ทับนะ item ป่าเวท
It strengthens my belief that ideas and thoughts can overcome all barriers through melodies. Resonance strings.
เอามาพันแปด
Endless echoes.
เดี๋ยวเรากลับไปรับเลนกลางกับมูลาดนะ
Resonance strings.
อ๋อแล้วก็อีกหนึ่ง passive ครับ ทุกครั้งที่เรากด skill เนี่ยมันจะฟื้นเลือดด้วยนะครับ
The galaxy flows because of you.
แต่ว่า ฮิวไม่ได้เยอะมากนะ เนี่ยเลือดเพิ่มมาร้อยสามสิบนะครับ
Resonance
เน้นกดเรื่อยๆเอา
Stars, sing with me. Yeah. I hope my music can discover more unknown sounds, just as it once found my way. Resonance strings.
ข้างล่างเราน่าจะได้ป้อมละผมฝ่า damage ไปก่อน
Resonance strings.
พยายาม poke tank ให้แบบ
Endless echoes.
ให้เพื่อน ชิ้นต่อไปเป็นมงกุฎเนาะ item เร่งพลังเวท
The galaxy flows because of you. Resonance
ผมมาแล้ว ตอน damage hit แรกอะโคตรแรงนะ เอลสูน่าจะซูมอยู่หลังป้อม
Stars,
ปังโป๊ะ
sing.
เป๊ะ เรียบร้อย ตาย ครึ่งหลอดนี่คือตายเลย
A performance that gets better with time.
สอง skill เลือดหายไปครึ่งหลอด โคตรแรงอะ
Resonance strings. Endless echoes. Resonance strings. Stars,
โอเคไม่เล่นสุดแล้วกันนะ
sing.
พร้อมตั้งรับแล้วแหละ
Endless echoes. Resonance strings.
ตอนที่ได้เป็นดาบอโพคาลิปอะจะเริ่มเก่งมากๆแล้วนะ เซเฟล่าเป็น
I reside at the edge of the galaxy.
mage ที่เก่งตั้งแต่ต้นเกมถึงกลางเกมนะ late game จะไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับผม
Music brought me to and I believe it will take me even further.
มันเป็นตัวที่ เอามาเล่นโถมได้ดีอ่ะ เนี่ยคืออย่างทีมเราในเกมเนี่ยมีคือมีแต่ตัวต้นเกมใช่ปะก็เหมาะมากๆเลยกับกับดาบเซเฟล่า
Resonance. Endless echoes. Resonance strings. The galaxy flows
เดินตามมาก็เจ็บเรื่อยๆอ่ะโตโร่
My melodies, voice,
เพื่อนแว้นหนีครับ
and ideas will spread
แว้นหนีหรือแว้นสู้ดีกว่า เหมือนจะวนกลับมาซัดนะแล้วกด skill สองรอเลยครับ
Resonate with the rhythm of the universe.
ก็ flick หนี ผมตาม
The galaxy flows because of you.
โอ้ ผมว่าผมตายละ จริงๆผมผมผมถอยเลยนะช็อตช็อตเนี้ยรอดแต่ว่ากลับมาทำไมไม่รู้ มารับแล้วเพื่อน
Flows because of
เหมือนจะมีผมมารับแค่คนเดียวแย่แล้ว
Compose the path
อือ
of stars,
โอ้โห
endless echo.
โอ้โห แรงมาก มาอยู่นะมาอยู่นะ ไฟนัวๆห้าคนนี่ เซเฟล่าชอบมากนะ มันนัวดิ
Everything.
แบบเราจ่าย skill หนึ่งได้เรื่อยๆอ่ะ เผลอแวบเดียวอ่ะเลือดหายไปเป็นข้อดูนะเป็นข้อละดูดูดูเลือดฟอร์เรนดิ
Language and distance cannot hinder its transmission.
ตายครับเรียบร้อยอุ๊ย
Stars.
โหเกือบตายเหมือนกัน
Resonance strings. Endless echoes. Endless echoes. Resonance strings. The galaxy flows because of you.
ไปมากเลยครับ
Resonance strings.
ตอดตอดเลือดไปเรื่อยๆเจอแทงก็
Endless
skill ไปเลยนะ skill เรา cooldown ไวอยู่แล้ว อีกซี่ตายได้นะ
Stars. Sing.
แต่เจ็บอะ โอ้
And resonate with the rhythm of the universe.
ulti เลย
Resonance strings.
ใช้ไปเรื่อยๆโตโร่
Endless
โอ้ยไอ้โตโร่มันบังมันบังรถให้ กระสุนไม่โดนชน
Resonance strings. Yeah.
โอ้โหเจ็บ
Endless echoes.
ไปยาวแล้วผม
Resonance
เติมเลือดเลย
Endless echoes.
ฟอร์เรนนะ
The song of exploration flows through countless stars and rivers, flying towards the boundless distance.
หนึ่งแล้วตี น่าจะเก็บครึ่งหลอดอะ เฮ้ยเอลสุ
Endless echoes.
ฟิกเหมือนกัน
The galaxy flows because of you.
ติ
Compose the path of stars.
โอ้ผมว่ามุมผมไม่ดีละโอเคยังรอดอยู่
Sing.
ขึ้นมาฮิวให้โอ้กดฮิวให้เลือดขึ้นขนาดนี้เหรอแปลว่าเซฟีร่านี่เลือดน้อยมากนะเลือดไม่ได้เยอะนะครับ
Endless Resonance strings.
กดหนึ่งแล้วตีป้อมเรื่อยๆเอา
Endless echoes.
ว่าตัวเรามันตีป้อมแรงอยู่
Resonance strings.
โอเคแตกละ
Stars.
แล้วได้ดิอย่างเงี้ยได้ดิ
Resonance Endless
ไขเรื่อยๆไขเรื่อยๆ
Resonance string.
ไขเรื่อยๆไขเรื่อยๆครับผมไม่รอด ตีครับ
Resonance.
แล้วจบบ้านครับ
A performance that gets
จบได้ไหมเนี่ยไม่มีคีปด้วยดิโอ้โหอุ้ยแล้วเขาเกิด
Endless echoes. Resonance
ตีให้ อันติ
Resonate with the rhythm of the universe.
เอาให้ตายสวยโอ้เราไม่ถึง
Resonance string.
โอ้โอ้โอ้
Stars, sing.
คลิปเข้าคลิปเข้านะ
Resonance string.
โอ้โหคลิปตายก่อน
Endless echoes. Stars.
เฮ้ยสจวตให้ไหมเนี่ยโอ้แย่แล้วหัวไม่ใช่ละหัวไม่ใช่แล้วเขาซูมเขาซูมผมเดินเอาผมเดินโยกหลบ
The galaxy grows because of you.
แล้วผมหลบอีก ปากที่เหลือด้วยนายโอ้โหสวย
Just as it once found my way. Endless
มอเลสไปใช้เลยได้ปะตัวผมมีเลสก็ป่วนอยู่นะโอเคมูลาดเขาไม่จำเป็นต้องใช้เลสอะ
Endless.
ระวังคีปนะฟอร์เรนมันจะแบบอะไรเข้าคีปมาแล้วก็มาหาเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเรายืนห่างคีปไว้
Resonance
นี่คือวิธีสู้ฟอร์เรนนะแล้วก็ยั่วๆเขาให้เขาอันติพลาดอะ
Endless echoes.
อันแหละเรียบร้อยโดนผมแล้วเรามีเลสไงโดนผมไคโดนผมไคเรียบร้อย
Resonance
ดักหน่อยครับพุ่มนี้เผื่อเจอคน หรือวาร์ปในนี้ไม่มีนะเราสามารถกด skill เช็คพุ่มได้นะครับมันจะมีอ้าวเรียบร้อย <laughs> ตอนกด skill หนึ่งแบบในพุ่มอ่ะถ้าเกิดมันมีคนอยู่ในพุ่มอ่ะมันจะมีแสงข้างในพุ่มนะครับ
Endless echoes. Resonance strings.
น่าจบแล้วนะทุกคนคลิปเข้าบ้านละ
Strings.
ฝั่งนู้นไม่มีใครกันได้เรียบร้อยครับผม จี จี ครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางการเล่น Sephera นะแล้วก็เอา Sephera เนี่ยหยิบมาใน draft แบบไหนถึงจะเหมาะนะครับในคลิปนี้เนี่ยผมก็ได้พูดไปแล้วนะครับผมสามารถเอาไปใช้เป็นแนวทางได้นะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กันด้วยแต่ว่าใครที่ดูกันมานานแล้วยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับถ้าเกิดใครอยาก support กันเนี่ยก็สามารถสมัครสมาชิกหรือว่าจะกด donate มาก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับแต่คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ